สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้หาเห็ดปวกพี่น้อง มีหยังก็เอาเนาะ กำลังข้ามห้วยอยู่พี่น้อง เลาะหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ หาอยู่หากินคือเก่า นี่ ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย สิหมานหรือบ่หมานเนาะ ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้หยังซ้ำ ตกมาอีกแล้ว โอ้ หน่อไม้ก็มีแต่อันน้อยๆ ฝนก็ตกมาอีกแล้ว โอ้ย อาแม่น จะแม่นว่าตกดี เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง จักสิมีหยังเด้อมื้อนี้ สิมีหยังให้อยู่บ่ หน่อไม้ก็คือบ่เห็น ส่องก็ได้ก็สะม้อยอยู่ เบิ่ง เข้าเบิ่งก่อน เข้าเบิ่งก่อนนี่ก็บ่มี เออ ผู้ เห็นเห็ดปวกพี่น้อง ผู้ สองสามดอกอยู่ในผู้ เขาเอาบ่ได้ดอกผู้ ฮกอีหลีหลอ มันคือออกในแท้ แถวนอกคือบ่มี โอ้ สงสัยเป็นหม่องเขาเอา นี่ หม่องเขาเจ้าเอาแล้ว สมพอมันจึงบ่มีอันนะ มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ เขาเอาก่อนเฮาแล้วนะ นี่ โอ้โห เสียดาย มาช้าเกินไปนะ เขาเอาเลย นี่ เออ ตัวนี้ยังงามอยู่ ไผเนาะมาเอานี่เนาะ อยากฮู้เด้ นี่พี่น้องนี่ งามอีหลี มีคนมาเอาก่อนเลย จักแม่นไผ โอ้ เก็บลำเก่ามันก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่อันน้อยๆ เสียดาย เสียดาย นี่แตกซ้ำ เขาเจ้าเอาจนมุ่นหมด โอ้ย ฝนก็มาตก มันสิไปต่อหรือพอส่ำนี้แบบนี้ บ่พี่น้อง ไปต่อหรือพอส่ำนี้ อันนี้ ฝนก็ตกพอฝน โอ้ย แฮงอีหลีพี่น้อง ฝนแฮง ปบฝนอีกแล้วมื้อนี้ก็ ตกดีอีหลีหลอ จักสิไปต่อหรือพอส่ำนี้บาดนี้ โอ้ย โตหยังเขาเจ้าเอานะ กีบเขาบ่นี่ จนเพ เอาละ ข้ามฝั่งพู้นก่อนพี่น้อง ข้ามฝั่งพู้น โอ้ย ฝนแฮง ฝนแฮง ลองข้ามไปเบิ่งฝั่งพู้นก่อน คือบ่มีคนมาใส่หยัง ที่ดักปลาพี่น้อง ที่ดักปลา มันเพแล้วบ่ คือบ่มีหยัง โอ้ย น้ำเด้หลายเลยเหรอ เออ มันเพแล้ว อ๋อ โอ้ โอ้ สัตว์ตะพังจนเจินไปสิหมด โอ้ย ตรงข้ามทางนะ เป็นนาเฮาพี่น้องทางนะ เป็นนาของน้องสาวหล่าเนาะทางนะ ตะพังก็จนเจิน ป๊าดโธ่ ที่ดักปลาเขาเจ้า เห็นหน่อไม้พี่น้อง เฮาใส่มือเลย จกเอาเลย หักเอาเลย หาหน่อไม้ไปแกงใส่กับเห็ดปวก บ่ได้ตัวนี้ก็ไปแกงใส่ตัวผู้อยู่ในตู้เย็นอยู่เฮือน คันสมมุติว่าหาบ่ได้ก็เนาะ คันได้ก็ดีไป คันบ่ได้ก็ไปแกงตัวอยู่เฮือนโลด แกงใส่กับตัวใส่ตู้เย็นไว้อยู่เฮือนโลด มีแต่แหนงยามนี้พี่น้อง มีแต่แหนงเนาะ มีแต่แหนงน้อยๆ งามๆ พอดีแล้ว เอาไปบ่ต้องทุบ แกะแล้วก็แกงโลด บ่ต้องทุบให้มันยากเนาะ เอาไปพร้อมแกะแกงกินเลย เป็นท่อนเป็นท่อนเลยเนาะ นี่พี่น้องนี่ พอดีงามพี่น้อง น้องแคนยังบ่ได้มาแต่บ้านเนาะ ก็เลยมาหาผู้เดียว อ่อนๆ เลย ลงบ่ตัวนี้ จนเป็นลำเลย ทางลุ่มเป็นลำ แต่ทางเทิงคือเห็นเป็นหน่อไม้อยู่ ดึงลงมาเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ เป็นลำเลยนี่ มันยังมีอยู่บ่ เขาเอาไปแล้วบ่หรือยัง เขาเอาหรือยัง ลุ้น ลุ้นพี่น้อง เขาเอาหรือยัง โอ้ ยัง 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 โอ้ งามเลยตัวนี้ งามเลยตัวนี้ นี่ งามเลยตัวนี้ อันเดียวนี่บ่ โอ้ หลายอันอยู่ แต่สงสัยเอาได้เท่านี้แล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ มีแต่อันงามๆ เลย พอดีแกงแซ่บๆ เลย นี่ โอ้ อ่อนๆเลย อ่อนๆเลย เออ เกือบตกน้ำ ดึงเอาป่องมันก่อน นี่ เสียดาย ป่องมันยังกะแซ่บเนาะ ป๊าด กอนี้ สังลางอยู่พี่น้อง กอนี้หลายอีหลี เต็มเลย ตั้งแต่ลุ่มพู้น พี้ โอ้ย พี้ เต็มเลย เต็มเลยนี่ หัก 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 นี่ ลงมา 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 ตรงนี้ งามอีหลี ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง ฝนมาไล่ โอ้ย ฝนแฮงอีหลีหลอ ได้เมือก่อนแล้วคันแนวนี้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี